วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน ก็จะไม่สะดุ้งไม่ยึดถือไม่ทุกข์ เมื่อใดวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายใน วิญญาณก็จะเกิดลูกขึ้นมา จิตก็จะส่งออกนอก นะครับไปยินดี ยินร้ายไปพอใจไม่พอใจ ไปชอบไปชังไปเกลียดไปกลัว แม่ของ วิญญาณคือความตั้งมั่นอยู่ภายใน มันก็เลยเกิดลูกเป็นวิญญาณที่ส่งออกไป ผัสสะ กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอักขระพยัญชนะสัญลักษณ์ต่างๆแล้วเกิดความยินดียินร้ายความพอใจไม่พอใจ ในความหมายในสิ่งที่สื่อ เป็นกระแสเป็นคลื่นเข้ามา ทำให้เกิดความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา นะครับเกิด อกุศล กามฉันทะพยาบาทเพ่งโทษจับผิดอยากได้เบียดเบียน เกิดทุจริตพูดปดคำหยาบเพ้อเจ้อ นะครับฆ่ารักประพฤติผิดในกามเสพของมึนเมา สาเหตุก็มาจากวิญญาณที่ตั้งมั่นอยู่ภายใน ท่านก็เลยให้เรานั้น สลายคลาย กับวิญญาณที่ตั้งมั่นอยู่ภายในที่กำลังกำหนดเพ่งพิจารณาอยู่ ที่กำลังคอยท่าคอยดูคอยรู้คอยเห็น คอยได้ยินคอยสัมผัสสัมพันธ์อยู่ ก็เลย ให้มองเข้าไปที่วิญญาณที่ตั้งมั่นเพื่อจะไม่ไปยินดีพอใจเพลิดเพลิน ใน อารมณ์ คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์สัญลักษณ์อักขระพยัญชนะต่างๆ หรือว่าอารมณ์ที่เป็นวิตกวิจารปิติสุขเอกตาอุเบกขา เพราะอารมณ์เหล่านี้ทำให้วิญญาณตั้งมั่นอยู่ได้ทั้งหมด สัญญารูปสัญญานามเป็นอากาศต่างๆเมื่อวิญญาณไม่ตั้งมั่นนะครับความสุขความทุกข์ความยินดียินร้ายความพอใจไม่พอใจ ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะวิญญาณไม่ผลิต มโนวิญญาณ เข้าไปผัสสะให้เกิดเวทนา ให้เกิดสัญญาวิตกธาตุต่างๆวิญญาณไม่ตั้งมั่นเป็นการสลายตัวตน สลายความยึดติดยึดถือยึดมั่น เพื่อความไม่สะดุ้งนะครับ ก็จะไม่ทุกข์ วิญญาณไม่ตั้งมั่นภายในนะถูกแล้วนะครับวิญญาณไม่ตั้งมั่นภายใน แต่เราเคยชิน เพราะว่าความที่ไป โยนิโสมนสิการทำในใจ นะครับ โยนิโสมนสิการเจตนา ผัสสะมนสิการอยู่ในใจบ่อยๆมันเคยชิน เพราะว่าเราไปศึกษาปฏิบัติ ทางโลกก็ทำในใจนะครับตั้งไว้ในใจทำไว้ในใจ เหมือนเราคิดเลขบวกเลขนะครับ ทุกภาษาทุกวิชาที่เราเรียนเราจะตั้งไว้ในใจหมดความรู้การงาน ความรู้ทักษะเทคนิคประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันเคยชิน มันก็เลยมีวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายใน ก็เลยจำไว้ไม่ลืม คิดไว้ไม่ลืมนะรู้สึกไว้ไม่ลืมอารมณ์ค้างไม่ลืมจิตใจไม่ลืม มันก็เลยไม่ดับนะครับไม่ดับมันก็เลยมีวิญญาณที่ตั้งมั่นอยู่ภายใน และเมื่อถึงวาระถึงโอกาสสบจังหวะได้ช่อง รอโอกาสรอจังหวะทั้งสิ่งที่เป็นแรงจูงใจเป็นเรื่องลาภเรื่องผล เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรัก เรื่องความชังเรื่องผลประโยชน์เรื่องความขัดแย้งเรื่องการจะเอาคืนเอาชนะ เอาถูกเอาดีเอาบุญเอาบาปอย่างเนี้ย นะครับให้คุณให้โทษให้ประโยชน์ไม่ใช่สาระ ซึ่งการที่จิตมันตั้งมั่นวิญญาณตั้งมั่นอยู่นี่เอง มันทำให้เกิดการ ส่งจิตออกนอกไปทางตา ไปถึงรูปทางหูไปถึงเสียงทางจมูกไปถึงกลิ่นทางลิ้นไปถึงรสทางกายไปถึงสัมผัสทางใจไปถึงธรรมารมณ์เนี่ย เกิดส่งจิตออกนอกฟุ้งซ่านกระจายกระจุยกระจายไป แล้วเกิดความฟุ้งซ่านในโลกในธรรม เกิดความ กำหนัดในโลกในธรรมขัดเคืองในโลกในธรรมลุ่มหลงในโลกในธรรม ท่านก็เลยให้เรานั้น ไม่ให้มีวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายในเป็นการลดละเลิก นะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เกิดโทษเกิดความประมาทเกิดความเสื่อมโทษทุกข์ ไปยึดถือยึดมั่นไปยินดีไปมั่นอกมั่นใจ นะครับมีตัวมีตน นะครับจะเพ่งโทษ นะฟ้องร้องจับผิด นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าวิญญาณมันตั้งมั่นอยู่ภายในจะเอาแต่ได้นะเอาแต่ดี นะครับเอาแต่ถูก นะครับเอาแต่เหมาะเอาแต่ควร ผลสุดท้ายก็ขัดแย้งกับวิญญาณวิญญาณด้วยกัน วิญญาณที่ตั้งมั่นต่อวิญญาณที่ตั้งมั่น วิญญาณที่ส่งออกนอก นะครับ มันก็เลย วุ่นวาย วุ่นวายขัดแย้งนะครับ ขัดคอขัดใจขัดผลประโยชน์ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเห็นเขาดีไม่ได้เห็นเขาดังเขามีเขาเป็นไม่ได้ก็จะเพ่งโทษจับผิด ไม่ว่าในฐานะนักบวชบรรพชิตฐานะลูกฐานะภรรยาสามีฐานะคนรักฐานะเพื่อนเจ้านายลูกน้องฐานะคนรู้จักคนแปลกหน้า ทุกๆฐานะมีปัญหาหมดเพราะว่าวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายในและวิญญาณส่งออกนอกเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทุกข์ทั้งเราทั้งเขาเดือดร้อนวุ่นวายทั้งเราทั้งเขา เพราะว่าวิญญาณ ตั้งมั่นอยู่ภายในวิญญาณคือจิตที่ส่งออกนอก มันก็เลย มีแต่ปัญหา มีแต่ภาระมีแต่ห่วงมีแต่บ่วงมีแต่กรรม มีแต่ขัดแย้งขัดคอขัดผลประโยชน์ ทำให้เกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ ชีวิตก็เลยไม่นิ่งไม่ปกติ มีแต่เรื่อง มีแต่ราวมีแต่ปัญหา นะครับส่งจิตออกนอกก็ไปเจอกับรูปกับเวทนากับสัญญาสังขาร คือไปเจอกับความไม่เที่ยงเจอกับความทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ก็เลย คลายวิญญาณออกก็จะหลุดจะพ้น ไม่ต้องไม่ตั้งไม่กำหนดไม่เพ่งไม่พิจารณาไม่จมไม่แช่ อยู่กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์ที่จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ที่จะเป็นเรื่องเป็นราว นะครับ ก็เลยวิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในดีที่สุด แล้วก็ไม่ส่งจิตออกนอก นะครับให้เป็นปัญหาให้เป็นทุกข์ให้เป็นเรื่องให้กระทบกระทั่ง นะครับให้เสียน้ำตาให้เสียใจเสียความรู้สึกเสียอารมณ์ ให้เสียความตั้งใจอีก ก็เลยวิญญาณไม่ตั้งอยู่ภายใน ถ้าวิญญาณตั้งอยู่ภายในแล้วคอยจะดูจะมองจะอ่านจะเขียน จะคิดจะพูดจะทำอยู่เรื่อย นะครับจะคอยรู้สึกคอยสัมผัสสัมพันธ์อยู่เรื่อย มันก็เลยมีแต่เรื่อง นะครับ ภาค ผู้เยาว์บ้างนะครับภาคความดีบ้าง สูญเสียความเป็น ความว่างบ้างนะครับก็เลยไปเกิดตายเกิดตายไปสุขไปทุกข์ไปดีใจเสียใจชอบชังเกลียดกลัวหึงหวงห่วงหาอะไรอาวรณ์ ซึ่งก็เกิดจากการที่วิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายใน แล้วก็เกิดจากจิตที่ส่งออกนอก มันก็เลยมีแต่ ความโศกเศร้าคร่ำครวญพิไรรำพัน ไม่สบายกายไม่สบายใจ มีแต่เรื่องน่าเบื่อหน่าย นะครับ ไม่ นะครับ ส่งจิตออกนอก วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน นะครับ เมื่อวิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในก็จะว่าง หลุดพ้น คลายออก สลัดทิ้ง นะครับก็สว่าง สว่างสงบเย็นเป็นปกติ ซึ่งที่เรามืดมัวขมุกขมัวมืดมนเศร้าหมอง เศร้าโศกเสียใจ ก็เพราะวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายใน นะครับวิญญาณจิตส่งออกนอกนะครับก็เลยเสียความปกติ เสียความสงบเสียความสุข นะครับเป็นความเดือดร้อนเป็นความวุ่นวายฟุ้งซ่าน นะครับเป็นความผิดปกติไป ไม่เข้าร่องเข้ารอย นะครับมีแต่เลื่อนรอยมีแต่ไหลเรื่อยเปื่อย ไปตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามความคิดคำพูดตามสิ่งที่รู้ที่เห็นทั้งเรื่องอักขระพยัญชนะสัญลักษณ์ตัวเลขเรื่องราวต่างๆนะครับเพราะจะเอา จะเอา จะเอาจะเอามันก็เลยจึงจ้องต้องตั้งนะครับก็เลยกระทบกระทั่งตลอดเพราะวิญญาณนั้น ตั้งมั่นอยู่ภายในแล้วก็ส่งจิตออกนอก ก็เลยได้แต่เรื่อง ได้แต่กระทบกระทั่งตลอด ก็เลยสรุปลงตรงที่ว่า ไม่วิญญาณไม่ตั้งอยู่ภายใน นะครับ เหมือนเราไม่ตั้งอยู่ในที่ไม่ถูกกาลเทศะ อยู่ ไม่ที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งผิดตั้งเช่นตั้งแก้วไว้อย่างขอบโต๊ะอย่างเงี้ยไปถูกตกแตก นะครับหรือว่าเราตั้งมีดสิ่งมีคมไว้ในทางเดิน ก็สะดุดได้นะครับก็อันตราย หรือว่าเรา ตั้งของละเกะละกะ นะครับจะทำอะไรก็ไม่ราบรื่นไม่สะดวกต้องคอยขยับ นะครับไม่เป็นระเบียบ การที่วิญญาณ นะครับวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายในก็เหมือนกันมันละเกะละกะมันจะทำให้กระทบกระทั่ง ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางจิตใจทางความคิด กับลูกกับเมียกับผัว กับญาติพี่น้องกับเพื่อนกับเจ้านาย มันก็จะผิดหูผิดตาผิดใจกันตลอดเพราะไม่เป็นระบบระเบียบ การที่วิญญาณตั้งมั่นก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับประมาทขาดสติ นะครับที่เราเรียกว่าประมาทขาดสติไม่มีความรู้สึกตัว คึกคะนองเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ เอาแต่ความ ตัวเองเป็นใหญ่แต่ความคิดความเชื่อความต้องการความอยากความปรารถนา นะครับก็จะไปอ้างกฎหมายกฎระเบียบกฎศีลธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับก็จะขัดแย้งขัดข้อขัดใจขัดผลประโยชน์เพ่งโทษจับผิดหาเรื่อง ได้ทุกเรื่องแหละมนุษย์ปุถุชนก็จะเป็นเช่นนั้น ท่านก็เลยให้เรานั้นมีวิญญาณที่ไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน เมื่อวิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในก็ไม่มีกฎไม่มีระเบียบไม่มีกติกาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา ก็ไม่มีปัญหาก็เหมือนไม่เป็นอะไรกัน ก็ไม่มีอะไรกัน นะครับ ก็ไม่มีเรื่องกัน ครับทุกอย่างปกติทุกอย่างสงบ ทุกอย่างก็ ไม่มีปัญหาทุกอย่างก็ราบรื่นทุกอย่างก็เรียบร้อยเพราะอะไรเพราะวิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน เพราะว่าไม่ส่งจิตออกนอก ก็เป็นเพียงสักว่าธาตุสักว่าธรรม สักว่าจิต สักว่าเวทนาสักว่ากายสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ มันก็ไม่มีปัญหาชีวิตก็ ลื่นตลอดราบรื่นตลอดเรียบร้อยนะครับไม่ละเกะละกะ วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในคอยเตือนเพราะมันเคยชินเหมือนแม่เหล็กอ่ะมันคอยดูดอยู่ตลอดเวลานะดูดเหล็กดูดแม่เหล็กด้วยกันคือคนที่เข้ากันโดยธาตุดูดเหล็กนะครับสนิมบ้างมาคือเรื่องราวต่างๆเข้ามาหาตัวเอง นะครับมันก็เลยทำตัวเองให้เจ็บให้ทุกข์ให้ร้อนให้เสียน้ำตาเสียความรู้สึกเสียอารมณ์และเสียใจ ทำให้ตัวเองไม่ปกติไม่สงบไม่เย็น ครับไม่ว่าง ไม่ปล่อยวางเพราะว่ามันดึงดูดเพราะวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายในนี่เอง เพราะว่าส่งจิตออกนอกนี่เองก็เลยเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดแต่เรื่องราว เรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกเรื่องความคิดร้ายๆไม่ดี ที่เราเรียกว่าไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่ดีงามนะครับ เข้ามาในชีวิตเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดพอสุดท้าย ก็ทุกข์เองทำลายตัวเองด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึกด้วยความคิดคำพูดด้วยความรักชังเกลียดกลัวด้วยความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมาด้วยความเพลิดเพลินด้วยความคึกคะนอง เพราะว่าวิญญาณนั้น ตั้งมั่นอยู่ภายในมันก็เลยเกิดความคึกคะนอง สนุกสนานเพลิดเพลินเกิดความยินดียินร้ายเกิดความชอบความชังคนอื่นก็จะรู้สึกอย่างเรากับเราเหมือนอย่างนั้นเหมือนกัน เพ่งโทษจับผิดหาเรื่อง นะครับมันก็เลยเป็นเวรเป็นกรรมเป็นเคราะห์ นะครับเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นโรคเป็นภัย แค่เราไม่มีวิญญาณตั้งมั่นอยู่ภายในทุกอย่างก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่คงที่อยู่แล้ว ไม่ใช่ตัวตนอยู่แล้วว่างอยู่แล้ว ครับนิพพานอยู่แล้วดับอยู่แล้วเย็นอยู่แล้วทันที นะครับ วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน ก็ไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้ง เพราะว่าไม่มี กระสือกระแสคลื่นสัญญาณไม่มี feedback ตอบรับไม่มีการส่งนอกส่งในนะครับไม่มีการไปการมาไม่มีการเกิดการดับไม่มีความดีความเด่นความดังไม่มีอะไรว่างนะครับว่างเปล่า ก็เลยไม่มีผลสะท้อนกลับไม่มีกรรมเวรไม่มีวิบากนะครับไม่มีโทษไม่มีทุกข์ วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน ดีๆกันทุกท่านทุกคน วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืม ไม่วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในก็ว่างตลอดนะครับ สงบตลอดเย็นตลอด นะครับไม่มีเรื่องให้วุ่นวายคาใจ วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน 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 เพราะว่าตัวตั้งตัวต้องนี่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็เลยวิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในก็คลายออกคลายออก ก็โล่งโปร่งเบาสบายดี นะครับก็ไม่มีอะไรก็ดับดีเย็นดี ว่างดีโล่งโปร่งเบาสบายดีนะครับก็โพล่งก็จ้าดีก็สดชื่นตื่นและเบิกบานดี วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน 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 นะครับก็ตื่นดีสดชื่นเบิกบานโล่งโปร่งเบาสบาย นะครับโล่งจ้า นะครับไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา วิญญาณ ไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน นะครับไม่สะดุ้งไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวาย วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน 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 วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในก็ไม่อารมณ์ค้างไม่คาใจ นะครับไม่ข้องไม่คาไม่ติดไม่ขัดนะครับ วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในทะลุทะลวงตลอดพรุโพล่งตลอดเกิดดับตลอด นะครับ วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในก็ไม่เอื่อมละอาไม่เบื่อหน่ายไม่สลดสังเวชนะครับไม่ลุกลี้ลุกลน นะไม่ภาวะพะวงไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายใน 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 วิญญาณไม่ตั้งมั่น อยู่ภายใน นะครับฟ้าก็เปิดท้องว่างก็สว่าง นะครับ พระจันทร์ก็เต็มดวง ดวงอาทิตย์ก็สว่างไสว ท้องฟ้าก็เปิด สดชื่นเบิกบานทันที วิญญาณไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในนะครับ